ไม่น่าใช่นะพี่
น้ำเงินให้
ใช่ใช่ป่ะน่าจะใช่ป่ะ
ไม่ใช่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  หน้าก็ไม่ใช่แล้ว
รัดเข็มขัด
หน้าแดงมีจุดเฮ้ยหน้าแดงหน้าแดงต้องการไฟ
พี่สวัสดีครับโอเลี้ยงเฮ้ยเห็นบอกว่ามีตีนะ เบียดสุดด้วย
มีตีเป็นสุดแล้วเขาวอลเลยพี่
กับลูกแอมอะไรไม่รู้อะ
หน้าแลนแดงมีอะไรไม่รู้นะพี่เขาแจ้งมา
เร็วๆเร็วเราคุยผ่านบอลแล้ว
มันตกก็ได้
ได้มาบนทวิตเนี่ยเรือมันไปเนี่ย
ชนกู
เอ้า
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ
ทางไหนพี่
ไอ้เฉินมา
พี่เฉินเราต้องไปพี่เฉินเรือจะเล่นก่อน
พี่เฉินตอนนี้อยู่ไหนนะหน้าแลนเขียวใช่ป่ะพี่
แดงแดง
พี่เฉินอยู่จุดซ่อมไฟพี่ตรงแลนแดง
สวยมากครบ
จะตายแล้วพี่
ตรงเข้าดีจีไปใช่ปะ
ไม่ก็เห็นน้องชุลมุนอยู่ก็เลยช่วย
ลูกตรงนี้ค่ะพี่หน้าโรงพยาบาลอะ
แต่ครับพี่เฉิน
เฮ้ยนั่นซ่อมไฟได้แต่อย่าลืมลูกกูด้วย
เฮ้ยจริงๆใช่ถูกต้องไม่จะเล่นซ่อมไฟได้ถ้าเล่นซ่อมไฟได้ถ้าพวกมันเรียกตัวพวกมึงต้องมานะอย่าลืมเข้าบอลกันด้วย เล่นได้แต่ถ้าเวลาเรียกเข้าบอลต้องทิ้งมาเลยนะครับต้องทิ้งมาเลยนะ
รับพี่เฉินครับรับพี่เฉินครับรับพี่เฉินครับ
ได้ครับเก็บบาร์เก็บบาร์
รัดเข็มขัด
ครับว่าไงว่าไง
ผม
อะไรวะอะไรวะไอ้แฟง
เปล่าครับพี่
เอ้าไอ้ขี้ยเรียกพี่อ๋อเหนียว
ครับพี่
ซ่อมรถแป๊บ
นาทีนี้เจอเราต้องขึ้นรถว่ะโจ
ถูกพี่ ที่9ที่หายแล้วนะพี่ เราไปทำ
9นาทีหายต้องเมมแล้วนะ9นาทีหายต้องเมมแล้วนะ
ไม่
อ๋อ19อ๋อ19
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ
รีบรีบ9
2พี่เฉินหาย32ไปดูท่าเรือล่างให้นะจบปูน
ไม่ได้พี่ผมไปจบมาแล้ว
โจซื้อโซจูอะไรเปล่า
อันนี้พี่อยู่แลนเขียว
ได้
ไม่จะเอาไหมเองจะเอาไหม
สายใหญ่มีคนไปดูยัง
ได้ผมซื้อเองพี่
ชั้นแรก
ได้ยินเสียงฮอ
พี่แน่มาเยอะแล้ว
อยู่ไหนวะ
อ๋อมีใครพอจะซื้อเปล่า
พี่ขึ้นมาธนาคารใหญ่พี่ธนาคารใหญ่
ได้นะใหญ่
มาเอาฟิลก่อน
อ๋ออยู่หลงไหลนะ ไปทางเส้นหลังตึกแดง
พี่เฉินสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับใครมาน่ะ
บัสเองพี่
อ้าวบัสเหรอเห็นบอกว่าโดนตีเหรอวะ
ใช่โดนตีเรื่องรถคันนี้เลยคันที่พี่ขับอยู่น่ะ
ใช่เหรอทำไมวะเล่าให้ฟังหน่อยดิ
ส่งมาแล้วล่าสุด
ตรงตัวอื่นนะพี่
รัดเข็มขัด
ส่งมาก็ได้พี่
เอาไปดิตรงไหนอะ
มีจุดหนึ่งล่าสุดมันเอา2คนนะพี่ที่นี่กับแข็งแดง
มาฝากทำ
ไอ้เหี้ยตายจากตรงนั้นยังไงวะ
ไอ้ดิมส่งมาดูหอยดิสรุป
แป๊บนะ
เอาไป
ก็เหมือนกับว่าเขาบอกว่าเหมือนเจาะจงมาที่แก๊งผมเลยว่าเทรดรถให้ใครได้เปล่า ผมเลยบอก
แล้วไงต่อ
เทรดให้ป้าผม
เออ
ทำไมล่ะครับอะไรเงี้ย แล้วก็จ่ายส่วยปกติที่เขาเรียกเก็บไม่งั้นผมก็โดนตีก็เล่าไปประมาณนี้
เฮ้ยเขาเรียกเขาเก็บสวยด้วยเหรอวะ
ไม่ผมบอกว่าพวกผมโดนดูไว้ไง
อ๋อ
ไม่ได้ให้ยืมเฉย
แล้วไงต่อ
มันก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วทำไม
คนเดียวได้
ทำไมถึงให้เขายืมอะอะไรเงี้ยก็เลยบอกเขาไปว่าเดี๋ยวโดนตีผมบอกงั้นมันขอบ้างเนี่ย10 ล้านผมก็เลยพูดเลยว่า ผมจะให้ทำไมก็คุณไม่ใช่ญาติผม
เป็นได้แบบช่วยทองอ่ะ
เออ เชี่ย
แล้วบอกงั้นเมื่อกลับไปอยู่กับญาติมึงซะ
ใช่เหรอพูดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
เชี่ย แล้วไม่เองสู้เหรอแล้วเองเลยตัดสินใจสู้เหรอ
ใช่ไฟแรก
แล้วไงอะแล้วสรุปเป็นไง
อุ้มไม่หายอุ้มไม่หายพวกผม
ไม่หาย
ใช่
แต่ตอนนี้ไฟนี้เองโดนเหรอ
ไม่ก็เนี่ยเพิ่งไฟแรก แต่ว่าเพื่อนโดน
อ๋ออุ้มอยู่
เยอะน้องๆเล่นไม่ค่อยเป็น
แต่ไฟชนะ
ใช่ไฟชนะไฟชนะ
ถ้าอย่างนั้นอ่ะเวลาตีแบบเนี้ยบัสพี่แนะนำนะถ้ามั่นใจว่าตัวเองไฟแข็งกว่าพี่ว่า พยายามในเมื่อตอนอุ้มอ่ะก็ตัดปัญหาเลยก็อุ้มไปคนละคันแล้วก็ วัดเลยมันถึงก็กระจายอุ้มอ่ะอย่างน้อยก็กระจายไปคนละที่ก็อย่างน้อย30ที่มันก็อย่างน้อยก็ต้องมีสักที่ที่มันหายบ้างอ่ะเข้าใจปะ
โรงพยาบาลเก่า
เนี่ยที่เขาตู้เองปะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เริ่มเข้าตู้แล้วว่ะ
เพราะว่าพี่ว่าเองกระจายอุ้มกันอ่ะมันโอกาสหายมันก็เยอะอยู่แล้วอ่ะมันขับไม่เก่งก็จริงแต่ว่าเดี๋ยวมันก็ต้องมีสักเคสที่มันต้องหายบ้าง
มันบินช้ามากอ่ะ
ถ้ามั่นใจในไฟอ่ะก็พยายามเรียกไฟใหญ่เลยก็เรียกไฟใหญ่ชนไปดิกลัวอะไรอ่ะถ้ามั่นใจว่ามึงไฟแข่งกับเขาอ่ะ
ตอนนี้มัน
ได้พี่ได้ผมก็รอไฟใหญ่อีกไฟหนึ่งนะ
ก็รวมชนไฟรวมชนไฟถ้ามั่นใจนะพี่ใช้คำว่าถ้ามั่นใจนะก็รวมชนเลย แล้วก็รออุ้มเขาทั้งแก๊งแบบไม่อุ้มทีละเคสสองเคสอุ้มเคสน้อยมันยากหายากเว้ยที่นี่ตำรวจเยอะรถมันแรงด้วย
72 7ฮออยู่7
ใช่พี่ได้เดี๋ยวผมลองดูพี่
ถ้ามั่นใจก็รวมแล้วก็ไฟรวมแล้วก็ไฟรวมแล้วก็ไฟแค่นั้นเอง
วนกลับฟรีเวย์
ไม่พอก็ไม่ต้องห่อคิดอะไรเยอะ
วนกลับไป72 79
ได้พี่ได้
เดี๋ยวขอชมเดี๋ยวขอชม
ได้ครับพี่ได้ครับ
เอ้ยจะไฟเมื่อไหร่แบบว่าบีนี่ไหมถ้าแบบจะไฟใหญ่เมื่อไหร่แบบข้อความเนี่ยข้อความสักหน่อยได้ไหม
ได้ครับพี่ได้ผมข้อความ
มีเบอร์พี่ป่ะมีเบอร์พี่ป่ะมีไหม
มีแล้วพี่มีละ
เฮ้ยช่วย
ข้อความไว้ข้อความไว้ ส่ง GPS มาหนึ่งที
แป๊บนึงพี่ขออีกที
01736 01736
โอเคนี่เบอร์ผมพี่
จะไฟใหญ่เมื่อไหร่บอกเลย
พี่แวนโดนไล่นะพี่
ได้ครับผมครับ
ครับ
มาแล้วจะถึงแล้ว
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนแวนตรงไหนแวน
ไม่ผมคิดมันจะเรื่องผม
แวนตรงไหนครับแวน
อยู่ร้านรถตอนนี้เซ็ตกันอยู่ตึกขาว
ตึกขาว
4-5 คัน
แต่พวกนี้น่าจะไล่พี่แวนหมด คม
นี่รอที่จบครับเลยครับ
พี่ไล่จัดการตำรวจให้นะ
ตำรวจแลนเหลือง ลงไปทางแลน
เยอะสัตว์ตำรวจเยอะสัตว์ตำรวจเยอะสัตว์ กำลังไปตึกขาว